เคยเจออาการแบบนี้ไหมครับ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วอยู่ๆก็เคอร์เซอร์เมาส์เนี่ยหายไปเลย ในหน้าจอไม่มีเคอร์เซอร์เมาส์เลยนะครับ ในหน้าจอไม่มีเคอร์เซอร์เมาส์เลยนะครับ เราเช็คที่เมาส์แล้วไฟเข้าปกติสาย USB ก็เสียบปกตินะครับ ลองเปลี่ยนพอร์ต USB แล้วนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ลองเอาเมาส์เครื่องอื่นมาเสียบนะครับ ก็ยังใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าคีย์บอร์ดใช้ได้ปกตินะ ไฟขึ้นกดปุ่มสตาร์ทได้อะไรได้นะครับ ก็ถ้าใครเจอปัญหานี้นะครับ ก็มีวิธีแก้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยดีกว่า เริ่มแรกนะครับ ให้เรากดปุ่ม Start ที่คีย์บอร์ดนะครับหนึ่งที แล้วเคอร์เซอร์นะครับจะมากระพริบนะครับ อยู่ที่ช่องคำว่า Search นะครับ ให้เราพิมพ์ว่า Device Manager นะครับ ตัวย่อก็คือ DE นะครับ พิมพ์แค่2ตัวก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรากด Enter 1ทีนะครับ ส่วนถ้า นะครับ มันไม่ได้อยู่หน้า Device แบบนี้นะ ก็ให้เรานะครับทำการกดลูกศรขึ้นนะครับหรือลงนะครับ เพื่อขยับไปที่ตำแหน่ง Device Manager นะ เสร็จแล้วกด Enter 1 ที Windows จะพาเรามาหน้านี้นะครับ Device Manager นะครับ เป็นหน้าที่เอาไว้ติดตั้งนะครับ แล้วก็เช็คว่าคอมพิวเตอร์เรานะครับ มี driver อะไรบ้าง โอเค มาถึงขั้นนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มแท็บที่คีย์บอร์ดนะครับ ปุ่มแท็บจะมี ลูกศรนะครับ ลูกศรชี้ซ้ายและชี้ขวานะครับ อยู่ที่ แถบซ้ายของคีย์บอร์ดนะครับ กดแท็บหนึ่งทีเคอร์เซอร์สีดำนะครับ จะลงมาที่ชื่อเครื่องของเราก็คือ เป็นเครื่องที่ชื่อว่าแอดมินแบบนี้นะครับ ชื่อแต่ละเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วแต่ว่าจะตั้งว่าอะไรนะครับ ในที่นี้ตั้งว่าแอดมินโอเค เข้าใจตรงกันแล้วนะครับ หลังจากนั้นกดลูกศรลงที่คีย์บอร์ดนะครับ เลื่อนมาเลื่อนมาที่ตำแหน่งเมาส์นะครับ นี่ โอเค ให้อยู่ตำแหน่งนี้นะ เขียนว่า HID นะครับ Component Mouse นะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะเห็นว่าที่สัญลักษณ์รูปเมาส์เนี่ยจะมีลูกศรนะครับ มีลูกศรชี้ลงนะครับเป็นสีเทาๆแบบนี้นะ นั่นหมายความว่าคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ ปิดการใช้งานเมาส์เอาไว้ disable เมาส์เอาไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะครับ หลังจากนั้นกด enter 1ที จะได้มาหน้านี้นะ แถบปัจจุบันของเรานะครับ อยู่ที่แถบ general นะครับ แต่เราจะขยับไปที่หน้า driver นะครับทำอย่างไรนะครับ ให้เราทำการกดแท็บเหมือนกันนะ นี่กดแท็บ ตอนนี้มาอยู่ที่ enable device นะครับ กดแท็บอีกหนึ่งที่มาที่โอเค กดอีกหนึ่งที่ แล้วกดอีกหนึ่งทีนะครับ แท็บจะมาอยู่ที่ตรงช่อง general นะครับ ให้เราทำการกดนะครับลูกศรเลื่อนขวาที่คีย์บอร์ดหนึ่งทีนะครับ ตอนนี้มาอยู่ที่หน้า driver แล้วนะครับ หลังจากนั้นกดแท็บนะครับ ลงมาที่คำว่า enable device ตรงนี้นะ กดแท็บนะครับ โอเคเราจะเปิดการใช้งานมันนะครับ เสร็จแล้วกด enter 1 ที สังเกตไหมครับ เมาส์เรากลับมาแล้วนี่เห็นไหม ใช้งานได้แล้วนะ แล้วก็ตรงสัญลักษณ์เมาส์ตรงนี้นะ รูปเครื่องหมายลูกศรหัวลงจะหายไปแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองเลย แล้วก็ตรงแถบนะครับ แถบตรงนี้ เมื่อกี้เป็นคำว่า enable นะครับ ตอนนี้เป็นคำว่า disable ละ ก็คือตอนนี้เราเปิดใช้งานเมาส์ แต่ถ้าเราไปกดตัดการใช้งานมันนะครับ เดี๋ยวเรามากด test ดูนะครับ เห็นไหม เมาส์หายไปแล้ว แล้วก็ตรงสัญลักษณ์รูปเมาส์นะครับ จะเป็นสัญลักษณ์เหมือนเดิมเลยนะครับ เป็นลูกศรหัวลง ก็ประมาณนี้สำหรับการตั้งค่านะครับ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวเราเปิดการใช้งานเมาส์ก่อน เมาส์กลับมาละ เห็นไหมครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับ ใครเจอปัญหานี้เมาส์หายอย่าเพิ่งตกใจนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ใช่เมาส์พังนะครับ บางทีอาจจะไปกด ปิด driver มันก็ได้นะครับ หรือนะครับ ใครลองทำแล้วนะครับ cursor เมาส์ก็ยังไม่กลับมานะครับ ก็ยังมีอีกหลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเดต driver นะครับ การลบ driver แล้วก็ลงใหม่นะครับ หรือถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ ก็ให้เราลอง restart คอมดูนะครับ restart คอม ส่วนมากจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้นะครับ แต่ถ้าเราลอง restart คอมแล้วไม่ได้จริงๆนะครับ วิธีสุดท้ายนะครับ ให้เราทำการปิดเครื่องก่อนนะ ปิดเครื่องก่อน หลังจากนั้นนะครับทำการดึงปลั๊กไฟออกไปเลยนะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ แล้วก็มาเปิดคอมใหม่นะครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ถ้าลองทำตามที่ แนะนำมาแล้วทั้งหมดไม่ได้สักวิธีนะครับ วิธีสุดท้ายนะครับ ยกไปร้านคอมนะครับ จบทุกอย่างครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัดจบแบบละครไทย